ขุดภาพสาวฮอตสมัยม.ปลายปิดจ็อบขาวสวยเพราะมีดหมอ เป็นที่ถกเถียงกันมากตั้งแต่ย่างเท้าเข้าวงการว่าหน้าสวยๆของมุกดานรินทร์รักษ์นางเอกสาวลูกรักวิกหมอชิตนั้นของแท้แม่ให้มา หรือว่าที่จริงแล้วก็มาจากมีดหมอบันดาลให้ ซึ่งหลายๆครั้งสาวมุกดาก็เจอขุดภาพในอดีตออกมาแฉเรื่อยๆ ซึ่งมีบางทีที่อาจจะบังเอิญไปโป๊กเข้ากับช่วงที่ยุคมืดโตไม่เต็มวัยออร่ายังไม่ส่องประกายเต็มที่ประกอบกับแสงเงาที่ทำลายบางจุดจึงขยี้กระแสสวยเพราะสันให้คาใจใครหลายๆคนไม่จบ แต่ล่าสุดข้อกล่าวหานี้มีอันต้องปิดจ็อบเป็นที่เรียบร้อยหลังมีภาพเจ้าตัวสมัยที่เพิ่งเรียนจบม.ปลายออกมาแชร์ว่อนโลกโซเชียลซึ่งบอกเลยว่าสวยฉ่ำหน้าเดิมเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยสักนิดเรียกเสียงชมได้สนั่นหวั่นไหวว่าคนอะไรสวยมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยจริงๆสมแล้วที่เป็นนางเอกที่ช่องเจ็ดตั้งความหวังเอาไว้มากที่สุดคนหนึ่งหากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ